สรุปประเด็นทองคำประจำเช้าวันที่ 16 เดือนตุลาคมนะครับนักลงทุนครับเรามาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์กันก่อนเลยดีกว่าครับใน time frame 1 ชั่วโมงนะพบว่าดัชนีดอลลาร์ก็ยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานแต่ดอลลาร์เองนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะสร้าง high ใหม่ได้นะครับแต่ที่น่าสนใจคือยิวพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีเริ่มมีการปรับตัวลงมาครับตัวนี้เป็นสาเหตุตัวหนึ่งเลยนะที่ทำให้ราคาทองคำนั้นปรับตัวสูงขึ้นครับนักลงทุนครับปัจจุบันนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 2,664 ซึ่งชัดเจนเลยว่าเป็นลักษณะการเคลื่อนไหว pattern แบบ Cup and Handle ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยังมองไม่เห็นนะผมจะพาไปดูนะครับนักลงทุนครับ Cup and Handle pattern นั้นมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับลักษณะก็คือว่าก่อนหน้านี้นะครับสินทรัพย์นั้นๆหรือว่าตัวกราฟจะมีการโค้งลงก่อนและก็จะมีการย้อนกลับขึ้นมาใกล้เคียงกับบริเวณ high เดิมและหลังจากนั้นก็จะมีการย่อตัวลงนิดหน่อยเพื่อปรับตัวขึ้นต่อพี่ๆมองว่าที่ผมกำลังอธิบายมันคล้ายคลึงกันไหมครับนี่เห็นไหมฮะลงมาก่อนนะแล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นไปใกล้เคียงกับย่อเดิมมีการย่อนิดนึงและหลังจากนั้นถ้าราคาทำการเบรกในลักษณะของตัวเทรนที่เขาเรียกกันว่าหูถ้วยได้แล้วก็ราคามันก็จะไปต่อครับนักลงทุนครับต้องบอกเลยว่า pattern ตรงนี้มันมีความชัดเจนมากๆเลยนะครับนักลงทุนครับนั่นแสดงว่าหน้า buy กลับมาไปต่อแล้วอย่างนั้นเหรอคุณครับเพราะว่ายิวร่วงถูกต้องครับหน้า buy กลับมาไปต่อแต่ก็จะบอกกับพี่ๆขา sell ให้สบายใจได้อย่างหนึ่งนะครับว่าการที่หน้า buy เริ่มกลับมาเป็นต่อนั้นมันจะเป็นลักษณะของการขึ้นเดี๋ยวก็สลับกับการย่อตัวกลับลงมาครับจะไม่ได้แบบว่าขึ้นแท่งเดียวนะครับนักลงทุนครับไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยจะไม่ใช่แบบนั้นเพราะอะไรเราจะยังเห็นว่า dollar index นั้นยังคงอยู่ในบริเวณที่สูงอยู่เลยนะครับเว้นแต่ว่าดอลลาร์เองหลังจากนี้ก็ปรับตัวร่วงลงเช่นเดียวกันนั่นก็แสดงว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่าขา buy ที่ยังถือกำไรอยู่นะครับ มีความเป็นไปได้ที่ ราคาทองคำจะขึ้นไปทดสอบ 2,676.22 ครับและถ้าราคาทองคำขึ้นถึงตรงนี้จริงและยืนตรงนี้ได้ต้องบอกกับคุณผู้ชมได้เลยครับว่าโอกาสหรือความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็นจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์นั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูงมากเลยครับนักจุดครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทำการวัดไซเคิลรอบจบนี้ของการขึ้นต่อของราคาทองคำก่อนว่ามันจะมีโอกาสขึ้นไปถึงณบริเวณจุดไหนได้บ้างเป้าเบื้องต้นนะครับที่จะขึ้นนะถ้าเป็นไฮใหม่เลยเนี่ยโอ้นะครับนักจุดครับแสดงว่าถ้ายืน 2,676 ได้เป้าต่อไปเป็นจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์จริงด้วยครับเดี๋ยวจะให้ราคาเอาไว้แล้วพี่ๆนักทุนเฝ้าระวังนะวันนี้ขออนุญาตนะครับใช้เป็นกรอบราคาตัวเดิมเพิ่มเติมก็คือเสริมแนวต้านให้กับพี่ๆขา buy และขา sell อีก2ตัวคือแนวต้านราคา 89.0 กับแนวต้านราคา 2,703.6 ครับถามว่าบริเวณโซนน้ำเงินด้านบนนี่มันไกลมากเลยนะคุณนะมันจะมาแน่เหรอก็อย่างที่ผมบอกครับเรามีเงื่อนไขหลักการดูง่ายๆถ้าราคาสามารถขึ้นมาแตะ 2676.22 ได้มันจะส่งผลทำให้พี่ๆนักทุนฝั่งขา sell นั้นเขาเริ่มทยอย cut loss ตัดขาดทุนแล้วก็ทยอยออกจากตลาดไปหลังจากนั้นมันจะมีแรง buy ช้อนกลับขึ้นมานะครับพาราคาทองคำขึ้นไปถึงบริเวณโซนดังกล่าวตรงนี้มีความเป็นไปได้สูงมากดังนั้นขา buy คนที่ยัง buy อยู่ได้กำไรอยู่เขาก็จะเกิดคำถามว่าแบบนี้ผมควรจะถือ run กำไรต่อดีไหมผมละกลัวทองมันย่อจังเลยข้อที่ 1 ถ้าราคาทองคำไม่ได้เกิดการย่อตัวลงต่ำกว่าราคา 2,658.96 แปลว่านักลงทุนขา buy ที่ run กำไรมาอยู่นั้นไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับยังสามารถ run กำไรต่อได้ไม่ต้องกลัวพยายามกุมมือตัวเองไว้นะครับยังสามารถ run ต่อได้นะราคาถ้ายืน 2658 ได้ไม่ช้าก็เร็วหลังจากนี้อาจจะเจอแท่งเทียนย่อตัวสีแดงบ้างจะอะไรก็ตามแต่แต่ถ้าเกิดไม่หลุด 2658.96 ยังไงก็ตามครับการบังคับโครงสร้างเทรนขา buy มันจะเป็นไปตามกลไกและเงื่อนไขของราคาเขาจะบีบบังคับให้ราคาทองคำขึ้นที่ 2676 ค่อยไปพิจารณาปิดทำกำไรแถวนั้นก็ได้เว้นแต่ว่าเขาย่อต่ำกว่าก่อนนะก็อย่างที่บอกถ้าไม่ต่ำกว่าก็ถือต่อเลยมันไม่มีเหตุผลจริงๆครับที่ต้องปิดกำไรในตอนนี้เพราะว่ามัน run ต่อได้สำหรับขา buy นะครับต่อมาคือขา buy ที่บอกว่าผมไม่มีของคุณอยากจะได้บ้างเอาตรงไหนดีครับใจร้อนไหมถ้าใจร้อนไม่กลัวดอยก็กดได้เลยตรงไหนตรงนี้ตอนนี้เลยเหรอตอนนี้เลยนะครับถ้าใจร้อนนะแต่ก็ต้องบอกกับคนใจร้อนก่อนว่าถ้านักลงทุนรับความเสี่ยงในการย่อตัวลงมาอย่างต่ำๆนะประมาณ 700-800 จุดได้ก็สามารถกดได้เลยครับสำหรับไม้ buy ในตอนนี้แต่ถ้าใครบอกว่าโอ้ไม่ไหวหรอกคุณครับมันสูงเกินไปครับรอโซนน้ำเงินตรงนี้ครับวันนี้ผมให้โซนในการ buy เอาไว้ที่2โซนนะนักทุนนะ2โซนก็คือโซน2685เอาขออภัยครับ2658กับ2648โซนตรงนี้เป็นโซน buy ที่1สามารถ buy ได้ระยะความห่างชั้นหรือว่าโซนเนี่ยกว้างแค่เพียง 1,000 จุดเท่านั้นกับโซน buy ที่2ครับซึ่งผมคิดว่าโซนนี้ลงมายังไงผมรับแน่ๆอยู่แล้วคือโซน2641 2632 2624โซนนี้มีระยะความกว้างอยู่ที่ประมาณ 1,700 จุดเพราะฉะนั้น Money Management ให้ดีๆสำหรับ2โซนนี้จบนะครับสำหรับจุดที่นักทุนสามารถรอ buy ได้และถ้าบางคนอย่างที่บอกนะผมกลัวว่ามันจะไม่ย่อคุณครับกลัวตกรถผมก็ได้พูดอย่างชัดเจนแล้วว่า ถ้ารับความเสี่ยงในการโดนลากประมาณ 800-900 จุดได้ก็กดได้เลยครับตรงนี้ตอนนี้ 8:54 น.แต่ผมก็กลัวมันจะดอยเห็นไหมฮะถ้าเรามีความกลัวที่จะเทรดแปลว่าใจของเรายังไม่พร้อมออเดอร์นั้นก็อาจจะไม่เหมาะกับเราครับก็คงจะต้องผ่านไปก่อนนะบางครั้งเราอยากจะคว้าโอกาสเอาไว้แต่ใจไม่พร้อมผมก็ไม่แนะนำให้เราเทรดครับ กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้เพราะฉะนั้นต้องถามใจตัวเองให้ดีก่อนพร้อมจะรับความเสี่ยงไหมแค่นั้นเองนี่คือวิธีการเทรดที่จะไม่ย้อนกลับมาทำร้าย เราในภายหลัง ต่อมาเรามาดูกันที่ขา sell กันบ้างครับขา sell บอกว่าคุณครับ ทองเนี่ยตกลงแล้วมันจะไม่ลงแล้วใช่ไหมก็ต้องอธิบายย้ำอีกรอบลักษณะตอนนี้คือทองเนี่ยทำ pattern cup and handle จริงๆครับนักลงทุนครับนั่นหมายความว่าตามภาษาเทคนิคทองมันจะมีโอกาสในการขึ้นต่อได้ดังนั้นถ้าคนที่ติด sell อยู่ด้านล่างต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่กระผมได้พูดไปนั้นมันไม่ 100% หรอกนะนักลงทุนนะที่ทองมันจะต้องขึ้นแบบ 100% เพราะว่าในตลาดการลงทุนหลังจากเราจบไลฟ์ไปแล้วมันอาจจะย่อเลยก็ได้ใครจะไปรู้แต่แค่จะต้องแจ้งเตือนกับนักลงทุนว่าตอนนี้ความเสี่ยงที่ทองมันจะขึ้นต่อกับพี่ๆขา sell ของเราเนี่ยมันเริ่มมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้สูงแล้วถ้ามันจะขึ้นต่อจริงนะครับเป้าอีกชุดหนึ่งนะฮะมันมาแน่ๆ 2,676 ดังนั้นสิ่งที่ขา sell เราเนี่ยนะครับจะต้องทำตอนนี้คืออะไรคือการประเมินความเสี่ยงเผื่อไว้ก่อนเลยว่าถ้าตอนนี้ผมติดลบอยู่นะเขาจะลากผมขึ้นไปด้านบนเนี่ยเราจะทำยังไงดีจะทนไหวไหมเราจะปล่อยให้เขาลากเราไปแบบนี้ต่อไปเลยหรือเปล่า ถ้าคำตอบนั้นคือไม่ใช่ พี่ว่าไม่ไหวคุณครับเราก็พิจารณาแบ่งคัดตัดขาดทุนบางส่วนออกมาก่อนก็ได้ หรือถ้าใครที่ไหวตัวทันนะครับก็คัดออกมาก่อนเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยรอย่อสลับกลับไปเทรดเป็นหน้า buy ก็ได้แต่ที่นี่บางคนอยากจะเริ่มเจอปัญหาแบบนี้ครับ พี่ก็กลัวมากเลยคุณว่าถ้าเกิดว่าพี่กด cut loss ไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันย่อขึ้นมาเนี่ยนี่ไม่ได้ย่อไปถึงออเดอร์ที่พี่เข้า sell ไว้เลยนะแล้วพี่จะทำยังไง ก็ทำอะไรไม่ได้ครับอย่างที่ผมบอกครับว่าเวลาที่เรานั้นตัดสินใจทำอะไรไปแล้วเนี่ย เราไม่ต้องสนใจเรื่องราวในอดีตแล้วล่ะครับ พยายามรอมองแต่อนาคตอย่างเดียวครับนักลงทุนเพราะว่าอะไรครับคือเราไม่รู้จริงๆว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง ถ้าบางทีเรา cut loss ไปแล้วมันย่อตัวมาก็อาจจะเจ็บใจเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปจริงๆล่ะ จากตอนแรกที่เรา cut loss ไปแล้วพอร์ตเรายังเหลือเงินอยู่บ้างแต่ถ้าขึ้นไปปุ๊บพอร์ตระเบิดตุ้มเลยกลายเป็นโกโก้ครันช์แบบนี้มันก็จะไม่คุ้มค่ากันถูกไหมครับ ถ้าถามว่าแล้วถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรถ้าถามผมเนี่ยได้คำตอบชัดเจนตายตัวอยู่แล้วว่าผมเลือกที่จะรักษาพอร์ตของผมเอาไว้มากกว่าการที่ผมจะไปวัดดวงเอาว่าในอนาคตมันจะย่อให้ผมหรือเปล่าดังนั้นนักลงทุนก็ต้องหา เขาเรียกว่าวิธีการนะครับพิจารณาดูนะว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวเรานะผมเองก็คงจะบอกให้ทุกคนเนี่ยต้อง cut loss ในตอนนี้เลยเนี่ยมันคงจะไม่ได้เพราะว่าเงินเนี่ยมันเป็นเงินในพอร์ตของเราครับทุกท่านยังไงก็ต้องชั่งน้ำหนักกันดูนะผมให้กับนักลงทุนได้เพียงแค่แนวโน้มเท่านั้นทีนี้มาดูกัน แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ยอม cut loss คุณสมมุติว่ามันไปที่ 2,676 จริงๆแล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสในการย่อไหมผมว่าตัวเลข 2676 89 กับ 2,703 มีโอกาสในการลุ้นย่อตัวได้สูงครับแต่ถามว่าจะย่อกลับลงมาถึงจุดเดิมไหมผมคิดว่าไม่ถึงนะจากบริเวณจุดด้านบนมันจะเป็นการย่อสลับลงมาของฝั่งขา buy เท่านั้นเองเพราะนอกเหนือจากจะทำ pattern แบบ cup and handle แล้วทองคำเนี่ยยังเกิดเป็น pattern ซ้อนคำว่า pattern ซ้อนคืออะไรครับคือ pattern แบบ bullish flag คำว่า bullish flag นี่คือยังไงครับไปดูกันต่ออีกสักตัวหนึ่งครับ ดูตัวนี้นะครับนักลงทุนครับลักษณะ pattern แบบ bullish flag ทุกท่านดูภาพนี้และจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากคือการที่กราฟมีการขยับปรับตัวขึ้นนี่เหมือนกันเลยไหมครับเหมือนทองไหมขยับปรับตัวขึ้นนะหลังจากนั้นมีการย่อตัวลงมาเข้าสู่โซน Fibo 38.2 กับ Fibo 50% พอดีแล้วมีการดีดสลับกลับขึ้นไปเมื่อกราฟได้มีการดีดสลับกลับขึ้นไปแบบนี้ตามความเชื่อของลักษณะ pattern ตัวนี้แล้วเขาจะหมายความว่าผมจะสามารถไปต่อได้อีกเซตหนึ่งเลยครับซึ่งมันก็จะไปตกอยู่โซนน้ำเงินด้านบนที่ผมตีไว้พอดีดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราเกิด pattern buy ซ้อนกัน2ตัวแล้วนะครับยังไงก็ตามพี่ๆขา sell ก็รอพิจารณาถามว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดผมไม่ cut แล้วมันมาตรงนี้นี่เราออกไม้ sell แก้แล้วมันจะมีโอกาสในการลุ้นย่อได้ไหมก็อย่างที่บอกครับว่ามีโอกาสในการลุ้นย่อตัวได้แต่มันจะไม่ได้ลงกลับมาอยู่ลึกๆเหมือนเดิมนะการจะกลับลงมาอยู่ลึกๆเหมือนเดิมมันจะต้องมีข่าวครับนักลงทุนดังนั้นพี่ๆขา sell พิจารณาส่วนคนที่บอกว่าแล้วถ้าผมไม่มีของแล้วคุณครับอยากจะ sell นี่ตรงไหนดี3ตัวเลขด้านบน sell เป็นการเก็งกำไรนะครับรีบเข้ารีบออกนะโดยเฉพาะโซนน้ำเงินด้านบนผมคิดว่าถ้านักทุน sell ตรงนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสในการย่อตัวลงมาได้สูงมากประมาณสัก 800 ถึง 1,000 จุดน่าจะทำกำไรได้สำหรับโซนน้ำเงินด้านบนครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับและตอนนี้ราคามันก็ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะไม่ไกลนะอีกแค่ประมาณ900กว่าจุดเองก็จะถึง 2676.22 แล้วถ้าเกิดว่าพี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่า buy ส่วนขา sell ใครเข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่า sell ครับและนี่ก็คือการสรุปประเด็นทองคำของเราในวันนี้ครับขอบพระคุณครับผม เสื้อยืดครับ ด้านหลังเขียนว่า BFH ร่ม XM เรามีแผ่นรองเมาส์ XM ด้วยนะครับและก็สิ่งสุดท้ายก็คือเรามียาดมยาหม่องท่านเจ้าคุณอ้าวยาดมผมหายไปไหนละ <laughs> นะครับขอโทษครับ ยาดมหายเดี๋ยวก่อนโอ้โหผมจะถืออยู่เมื่อกี้นี้เดี๋ยวฉากนี้ตัดทิ้งนะเอาเจอแล้วครับฉากนี้ตัดทิ้งนี่ฮะนี่ ยาดมยาหม่องท่านเจ้าคุณครับใครอยากได้นะครับแอดไลน์ ID KPGO12 มาเพื่อลงทะเบียนและอย่าลืมแจ้งเลขที่ MT4 MT5 ของนักลงทุนด้วยนะครับคนที่ร่วมกิจกรรมได้จะต้องอยู่ภายใต้รหัสพันธมิตรครูเปา123เท่านั้นถามว่าอยู่แล้วได้อะไรถ้านักลงทุนไม่ได้ของนะครับผมจะบอกไว้เลยว่าบัญชีการเทรดของนักลงทุนจะกลายเป็นบัญชีพิเศษครับที่เวลาเทรดแล้วจะมีเงิน rebate คืนกลับไปทุกๆวันนะครับก่อนเที่ยงเข้าไปถอนได้ผ่าน My Wallet ในแอปพลิเคชัน XM เลยแล้วเจอกันนะครับ ขอบพระคุณนักลงทุนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอของเรานะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักลงทุนจะได้รับสาระความรู้ไม่มากก็น้อยและสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนนะครับนักลงทุนครับเรามีกลุ่ม LINE Open Chat เรียนฟรีนะครับที่นักลงทุนจะสามารถรับคลิปวิดีโอได้ก่อนใครก่อนที่เราจะอัปโหลดลงในสื่อโซเชียลมีเดียอีกด้วยสามารถสแกนนะครับ2 QR Code ด้านหน้านะครับทั้งกลุ่มเรียนหลักและกลุ่มเรียนสำรองใส่รหัส 2537 นะครับ และถ้าหากว่าท่านใดอยากจะสนับสนุนผมจริงๆเลยเนี่ยก็มาอยู่ห้อง Signal ทองคำก็ได้นะครับซึ่งเราเปิดให้บริการมากว่า 4 ปีแล้วนะครับแอดไลน์ ID KPGO12 หรือว่าคูเปา Newsroom จะเป็นไลน์ไหนก็ได้นะครับผมมีรหัสพอร์ตให้กับนักทุนเอาไว้ใช้ดูได้เลยครับเผื่อบางทีผมเทรดอะไรตรงไหนนักทุนจะได้จับจุดได้ถูกนะครับอย่าลืมนะครับว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนักทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของความเสี่ยงทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับสำหรับท่านใดที่เป็นลูกค้าของโบรกเกอร์ XM นะครับนักทุนก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID KPGO12 มาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพื่อทำให้บัญชีการเทรดของตัวเองนั้นเป็นบัญชีแบบพิเศษถามว่าพิเศษยังไงปกติผมก็เทรดกับ XM อยู่อันนี้ย้ำนะครับประชาสัมพันธ์สำหรับลูกค้าโบรกเกอร์ XM เท่านั้นนะครับหรือคนที่ใช้บริการอยู่แล้วปกติเวลาเทรดนักลงทุนได้รับเงินคืนไหม rebate เงินคืนนะครับเคยได้รับหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่เคยได้รับ rebate เงินคืนจากทางโบรกเกอร์ XM เลยเช่นเทรดแล้วมันก็ได้แค่กำไรขาดทุนอย่างเดียวแต่หลังจากที่นักลงทุนทำวิธีตามที่ผมแนะนำเสร็จนี้แล้วนะครับไม่ใช่แค่กำไรและขาดทุนที่เราจะต้องมานั่งรอลุ้นกันแต่ทุกๆครั้งที่เรากดออเดอร์ไม่ว่าจะกด 0.01 หรือว่าจะกด1หลอดก็ตามแต่วันรุ่งขึ้นถัดไปโบรกเกอร์ XM นั้นจะมีเงินคืนกลับให้กับนักลงทุนครับและไม่ใช่แค่เงินคืนที่เป็นแบบโบนัสหรือเปล่าคุณไม่ใช่นะอันนี้เป็นเงินคืนจริงๆที่สามารถถอนมาใช้ถอนเข้าสู่ธนาคารไทยหรือว่าจะนำไปเทรดต่อก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเงินคืนตัวนี้จะอยู่ใน My Wallet ของนักทุนซึ่งแน่นอนว่าทำครั้งเดียวแล้วจบเลยไม่ต้องมาทำซ้ำแล้วนะครับแล้วถ้าผมมีหลายบัญชีล่ะคุณครับหรือว่าบัญชีก่อนหน้านี้ผมไม่เคยได้เลยเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างถ้าเป็นบัญชีก่อนหน้านี้ไม่เคยได้รับ rebate เงินคืนเลยบัญชีเก่านั้นใช้ไม่ได้นะครับเราต้องทำการเปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมาเป็นบัญชีใหม่ซึ่ง XM สามารถเปิดบัญชีได้สูงสุดถึง10 บัญชีอยู่แล้วถ้ามันมีบัญชีที่เต็มอยู่แล้วนะทุกก็ลบออกไปบ้างก็ได้ครับเปิดบัญชีใหม่ขึ้นมาใส่โค้ดคูเปา123เท่านั้นก็จบแล้วบัญชีนั้นก็จะสามารถรับ rebate เงินคืนได้ถาวรแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวดูวิดีโอหลังจากนี้ก็ได้นะครับความยาวแค่5นาทีถ้าดูจบปุ๊บนักทุนทำได้ปั๊บเลยและก็ไม่จำเป็นต้องมาถามผมอีกแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีคำถามจริงๆก็แอดไลน์ ID ไปนะ KPGO12 ขอบพระคุณทุกคนอย่างมากเลยนะครับสวัสดีครับ สอบถามเลยนะทุกท่านนะใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่แล้วอยากจะได้นะครับนักทุนครับในส่วนของการเทรดทุกครั้งและมันมีเงินคืนกลับมาให้วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอให้กับนักทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะ แต่ที่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้ว อันดับแรก เข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับ ก็ไปกดปุ่มเขียว เปิดบัญชีให้เรียบร้อย วิธีการเปิดบัญชีนั้น หาดูได้จาก YouTube เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิก ล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับ การที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัว Partner Code ชื่อของผมเองเข้าไป เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับ มันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ หลังจากนั้นนักลงทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลย ในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริง กดเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะ แต่สามารถรับโบนัส เอาเข้ามาเทรดได้เลย และโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับ สามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุน100โบนัส 100นักลงทุนเทรดพลาดเงินทุนหมดแล้ว 100 โบนัสที่เหลือ 100 ยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับ และข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะ ตามอัตราส่วนครับ และโบนัสถอนไม่ได้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ Ultra Low ครับนักลงทุนครับ Ultra Low เนี่ย spread ทองคำจะถูก และก็ฟรี swap ด้วย และข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับ จะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมาก 7 เหรียญต่อหลอตเลย ถ้าสมมติเทรด1หลอตในวันนี้ วันพรุ่งนี้เงิน 7 เหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักลงทุนไปเทรด1หลอตนะ ส่วน Ultra Low ถ้าเทรด1หลอตจะได้รับประมาณ 3 เหรียญครับ นี่คือความต่างกัน เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ นักลงทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลย ทั้งในมือถือเอง และก็ในคอมพิวเตอร์ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้ แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้ว โปรดป้อนที่นี่ ถ้าภาษาอังกฤษคือ partner code นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก มันคือสิ่งที่จะทำให้นักลงทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้ กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับ ซูมอีกนิดหนึ่งให้นักลงทุนได้เห็นชัดๆ พิมพ์คำว่า KRUPAO ครูเปา123 แค่นี้จบครับ และนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับ ใช่ครับ จบแล้วครับ แค่นี้เลยครับ เพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไป อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลย ไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อย และหลังจากนั้นนักลงทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้ แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่า เอ๊ะ เลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่า มันมีวิธีการตรวจสอบไหม มีสิครับ วิธีการตรวจสอบง่ายมาก โดยปกติเวลานักลงทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับเขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักลงทุนครับส่งไปแจ้งกับนักลงทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะและถ้านักลงทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนจะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับเขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับแค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่ายๆเลยแล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับวิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะนี่เลยครับนักลงทุนครับเวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักลงทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะเห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับแล้วเวลานักลงทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะเมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆเลยก็ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัส ตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าผมเทรดน้อยครับแต่ถ้าเป็นของนักลงทุนบางคนอย่างน้องสาวผมเทรดเยอะเขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณ80เหรียญ100เหรียญเลยแต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะอ่ะโอเคครับฝากทุกคนไว้นะครับขอบคุณมากเลยครับผม